สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับคลิปนี้ผมจะมาตกแต่งร้านนะครับเอาโดยเอาไม้เก่าเนี่ยวันนี้ไม้ยาวสองเมตรห้าสิบผมจะต่อให้เป็นสามเมตรห้าสิบอยู่ราวๆเนี่ยนะครับต่อยาวเนี่ยนี่ต่อแล้ววันนี้ผมใช้ finger joint ตีต่อหัวไม้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมก็เอาไม้ที่มีอยู่เนี่ยนะครับนี่ฮะเป็นไม้เต็งหรือว่า เป็นพวกไม้ยางเนี่ยนะครับมาใส่ปรับนะครับให้ได้ขนาดเนี่ยนะครับแล้วเราก็เอามาต่อแต่ว่าวันนี้ผมจะมีคลิปการเตรียมไม้ก่อนที่จะไปต่อผมมีสองคลิปนะครับอยากดูการเตรียมไม้คลิปแรกและเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการใช้ finger joint ต่อไม้ต่อหัวไม้นี่มันต่อยากนะครับเราใช้ finger joint ไปดูในคลิปเลยนะครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับวันนี้ผมเอาไม้แผ่นนะครับที่มีความยาวประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับกว้างประมาณห้านิ้วหนาประมาณนิ้วครึ่งหรือว่าเกือบเกือบสองนิ้วนะครับทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแผ่นเจ็ดเส้น ทีนี้ผมจะใส่ให้ความหนาเท่ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เครื่องรีดเครื่องรีดหรือว่า planer เนี่ยนะครับก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อแต่วันนี้ผมเอาเจมามาลองทำให้ท่านดูนะครับคือว่างานที่ไม่ถึงกับหนักมากแต่ว่าให้พิสูจน์ว่ามันทำงานทำงานได้ครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเจมาพอไหวไหมอ่ะลองดูเจ็ดแผ่นนี้ เจ็ดแผ่นนี้มีทั้งไม้ยางไม้ยางแดงนะครับแล้วก็ไม้เต็งคือเป็นไม้เก่านะครับอันนี้เช็คตะปูเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเอาเจมามาแต่ว่าสถานที่วันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่อับอันนี้เป็น shop ของเราที่ผมจะตกแต่งร้านด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำ frame ทำกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะปรับไม้โดยการใส่ไม้ด้วยเครื่องรีดนะครับวันนี้เนื่องจากพื้นที่เนี่ยฝุ่นมันจะเยอะไม่ได้ผมก็เลยวันนี้เอาเครื่องดูดฝุ่นมาใส่เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เอาเจมาหกสิบลิตร นะครับมาใส่เป็น auto ไปเลยนะครับเสียบ auto เข้าไปเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องดูดฝุ่นทำงานเลยหกสิบลิตรเนี่ยแต่สามสิบลิตรไม่แนะนำนะครับเพราะว่าฝุ่นไม้เนี่ยฝุ่นมันจะใหญ่เม็ดใหญ่ไม่เหมือนฝุ่นพวกเลื่อยหรือว่าเราเตอร์เม็ดมันจะก้อนกลมแป๊บเดียวเต็มนะครับอย่างเงี้ยแต่ผมว่าตรง หกเจ็ด แผ่นนี้น่าจะเอาอยู่อยู่นะครับก็ใช้ auto ไปเลยเพื่อทำให้ฝุ่นนั้นน้อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือผมอันนี้มันเป็นใบเก่าใส่ใบคาบ่ายไปแล้วนะครับ แล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วงทุกท่านนะครับเวลาใช้ไม้ยาวๆนะครับผมอยากให้มีตัวนี้เป็นตัวรับไม้หรือว่าท่านทำตัวรับไม้ด้วยก็ได้ครับแต่อันนี้เป็นลูกกลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งเนี่ยข้อดีคือเวลาท่านจะใส่ไม้เข้าไปนะครับ ที่ผมเคยเจอปัญหาก็คือ ลูกยางครับเวลาท่านใส่ไม้เข้าไปอย่างเงี้ยครับ ตรงหัวไม้นี่นะครับบางทีคม แล้วท่าน ตรงนี้เป็นลูกยางลูกกลิ้งดำๆแล้วท่านใส่ไม้เข้าไปตรงนี้นะครับถ้าลูกตอนที่ท่านใส่นะครับถ้าไม่มีลูกกลิ้งหรือว่าไม่มีตัวรับไม้ท่านมันต่ำนะครับยัดเข้าไป ยัดเข้าไปปุ๊บลูกกลิ้งเหยียบ บางทีลูกกลิ้งมันก็คือพังได้หรือว่าเป็นลูกยางครับบางทีหักบางทีมันระเบิดเลยลูกกลิ้งอย่างเงี้ยฮะมันก็ แนะนำว่าหาไม้หรือว่าลูกกลิ้งก็ได้ครับหน้าหลังเนี่ยฮะมารับมันก็จะได้ วิ่งเข้าไป smooth เลยนะครับ ครับเนื่องด้วยความหนาตรงนี้ฮะไม่เท่ากันนะครับสองแผ่นเนี้ย ผมก็จะปรับให้เท่ากันไปเลยแล้วก็ด้านด้านหน้าเนี่ยฮะบางทีมันเจอเจอผิวดิบๆอยู่เนี่ยหรือว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวก็จะใส่ให้เรียบไปเลยดีกว่าใส่ออกสักสามมิลนะครับหน้าหลัง ครับอันนี้ผมทำงานคนเดียวก็เลยใช้ลูกกลิ้งสองตัวเลยนะครับทั้งหน้าและหลังเลยรับหลังนะครับ ลูกกลิ้งมาข้างหน้าแล้วก็มาข้างหลังมาข้างหลังท่านก็ เดี๋ยวตั้งสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้ลูกกลิ้งเนี่ยข้อดีคือ มันเป็นเนี่ยฮะมันหมุนแล้วมันมีลูกปืนอยู่ในนี้เลยนะครับ หมุนได้ลดแรงเสียดทานนะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับเดี๋ยวผมปรับให้สูงเท่ากันนะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็ล็อกนะครับข้อดีคือตรงนี้เป็นเหล็กเหล็กหล่อมันจะหนักนะครับเนี่ยเราก็เลื่อนมารับไม้เองครับอ่านะครับ ครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นเจม่านะครับเขาก็จะให้ปกติเขาก็จะให้ตัวฮูปหรือว่าหัวดูดฝุ่นเนี่ยแบบนี้มาเลยนะครับถ้าเราใช้เราก็เสียบเข้าไปแล้วก็จะให้อะแดปเตอร์ตัวนี้มาครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้แล้วตัวนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้เราใช้เราใช้หกสิบลิตรเราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้มันก็พอดีกันนะครับเนี่ยครับ เสียบเข้าไปนะครับแต่ถ้ากรณีถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ได้ซีเรียสเรื่องดูดฝุ่น เขาก็จะให้ตัวกระจังแบบนี้ไปนะครับอันนี้จะเหมือนเหมือนมากิต้าที่ให้กระจังก็ใส่เข้าไปมันก็จะพุ่งออกมาอย่างนี้เลยนะครับพุ่งออกมาออกข้างนอกซึ่งถ้าเป็นต่างจังหวัดไม่ซีเรียสก็ใช้กระจังแทนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองดูดฝุ่นอยู่ว่าพอไหวไหมนะครับ นะฮะ นะฮะความแรง ความแรงเอาอยู่สบายๆครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ครับวิธีตั้งของผมก็คือง่ายๆวัดความหนาคร่าวๆแล้วก็เลื่อนมาสัมผัสหน้าแผ่วๆอย่างเงี้ยนะครับสำหรับแล้วเวลากินกินแผ่นที่หนาที่สุดไล่ไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายความหนาจะเท่ากันผมเปิดเครื่องเครื่องดูดฝุ่นจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ นะครับ อันนี้ปิดแล้วนะครับ นะเครื่องดูดฝุ่นก็จะ อ่าดับแล้วนะครับไป ครับอันนี้ข้อดีคือฝุ่นมันจะไม่มากระจายเลยนะฮะฝุ่นจะเก็บไว้ในเครื่องอันนี้หกสิบลิตรนะครับของเจม่า ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมกินเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าไม้มันป่องตรงกลางนะครับท่านอาจจะมาอย่าอย่าปิดเครื่องนะครับถ้าเกิดเครื่องไปไม่ไหวอย่าปิดเครื่องนะครับเพราะว่าฟีดมันทำงานอยู่ไม่งั้นใบมันหยุดหมุนเนี่ยมันจะตีปัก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 นะครับเพราะฉะนั้น เปิดเครื่องไปครับแต่ว่าใช้หมุนยกขึ้นยกลงเอาเมื่อกี้มันหลังเต่ากินกินไปแล้วไปติดหมุนช่วยนิดนึง ช้าตอนเริ่มต้นปรับตอนแรกๆนะครับแต่ว่าจะไปพอไม้มันเริ่มเท่ากันแล้วคราวนี้จะกินง่ายแล้วครับอ่าเมื่อกี้ผมมีการปรับช่วยนะครับอย่าให้เครื่องทำงานหนักนะครับไปต่อเลย
ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ว่า
เฟิร์นมีช่างยศเนี่ยช่างยศช่างใหญ่ทำ built-in อันนี้เป็นไม้เต็งนะไม้เต็ง ไม้เต็งถือว่าเป็นไม้เก่าเมื่อกี้บอกถ้าไม้เต็งเอาอยู่นี่ก็โอเคนะ
ครับถือว่าใส่ยาก
ใส่ยากนะ
ใส่ยากแข็ง
ครับ
ทั้งแข็งทั้งเหนียวไม่เป็น
เออไม้เต็งมันจะแข็งเหนียวบางคนก็ไปทำวงกบ
ถ้าไม้แดงนี่แข็งอย่างเดียวแต่ไม่เหนียว
อ่า
ไม้แดงนี่ใส่กบมือนี่ฟืดเลย แต่ไม้เต็งนี่ร้องเลยแหละ
เนี่ย ตัวนี้ไม้เต็งนะ ก็พอได้อันนี้ผมวันนี้วันนี้เอาเจม่ามาลองทำคลิปเบิร์นช่างก็ปกติซื้อพวกไม้พวกอะไรอยู่ที่ร้านเหมือนกัน แต่ตอนหลังๆเดี๋ยวผมก็อาจจะขายเครื่อง เป็นตัวหลักขึ้น ขอบคุณมากวันนี้ช่างมาเยี่ยมชมด้วยครับ ครับอันนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยก็ใส่สองหน้าเลยหมายถึงใส่หน้านี้ก็หน้านี้ครับเนี่ยฮะ ดูเนื้อไม้ใกล้อย่างที่บอกเนี่ยอันนี้ไม้เต็งนะครับไม้เต็งไม้เต็งมันจะมีความแห้งบ้างนะครับเนี่ยมันจะมีเกรนไม้แตกเนี่ยไม้ไม้เต็งเนี่ยแตกง่ายนะครับมันจะ ออกคันออกเป็นไม้เผลอๆเป็นไม้ภายนอกได้ด้วยนะครับ แข็งหน่อยนะครับไม้เต็งอย่าให้โดนเสี้ยนเลยครับเสี้ยนดุอันนี้ อ่าเนี่ยได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยว อาจจะใส่สันอีกนิดนึงนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นขี้ฝุ่นที่เล็ดลอดออกมามีบางส่วนนะครับตรงนี้มันจะเล็ดลอดนิดนึงแล้วก็ดูท้ายตรงนี้ก็ เล็ดลอดนิดนึงเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าเลยครับเล็ดลอดนิดนึงนะฮะแล้วดูดดูตรงปลายเดี๋ยวไปดูตัวตัวที่ตัวเครื่องกันนะครับอ่ะ เรามาดูเครื่องดูดฝุ่นกันด้วยเผื่อว่าท่านจะได้เป็นไอเดียอันนี้สำหรับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับถ้ามีก็ อ่านี่แหละครับมันก็อยู่ประมาณนี้อ่ะเห็นไหมครับ อ่าก็จะเป็น อันนี้จะเป็นไม้ นี่ฮะเนื้อเนื้อคลิป เลื่อยมันก็อาจจะดูหยาบๆนิดนึงนะครับเนี่ย เนี่ยแป๊บเดียวก็ครึ่งถังนะครับ ครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยครับเม็ด เม็ดขี้ฝุ่นเขาเนี่ยอาจจะเม็ดเล็กหน่อยนะครับไม่ฟูมากเพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง แต่ถ้าเป็นพวกไม้ยางไม้สนมันจะม้วนเลยนะครับ ฝุ่นมันจะใหญ่กว่าเม็ดเม็ดมันนะครับเม็ดใหญ่กว่าครับอันนี้ก็เป็น ถุงที่ช่วยตัวกรองระดับหนึ่งตัวกรองที่มันทำงานหนักนะครับท่านใส่ถุงส้มด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็ไปเป่ามันเนี่ยฮะทำให้มัน การยืดอายุการใช้งานของตัวไส้กรองนะครับใช้ถุงส้มช่วยนะครับตรงนี้ฮะเป็นผ้าล่มเอาไปถอดไปซักไปเป่าได้ครับตรงนี้ครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ด้านด้านความหนาเอาความกว้างไม้กันนะครับทีนี้ความกว้างไม้ตอนนี้มีเยอะต่างระดับมากถ้าเราจะไปยัดเครื่องรีดเลยเนี่ยมันเสียเวลา เดี๋ยวช่างชินเขาก็แนะนำว่าเขาจะ ใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ ซอยให้ได้ขนาดเท่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บด้วยเครื่องรีดอย่างเงี้ยครับมันจะเร็วกว่าก็คือ การใช้เครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับมันจะเร็วกว่าครับผ่าข้างๆเอาไปก่อนให้คือคุมให้ไม้ทุกท่อนหนาเท่ากันก่อนนะครับเออกว้างเท่ากันครับ ครับเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ตัดองศา ทู in วัน นะครับมันเป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับไม่ถึงกับนานหนักมากอ่ะตัวนี้จากตัดองศาตัดไม้ท่อนเดี๋ยวปรับเป็นเลื่อยวงเดือนก็ได้นะฮะเดี๋ยวช่างชินก็จะปรับ ครับตรงนี้ตอนเวลาท่านใช้งานก็ดูดูนิดนึงนะครับ
เอ่อกรณีที่เราจะปรับเลื่อยนะแนะนำให้ปรับลงก่อน
อ่า
นะครับผม
ตอนจะปรับเป็นเลื่อยใช่ไหม
ใช่ครับผมเอาให้เราให้ปรับ เพราะว่าเราจะมีแรงกดตรงนี้ แล้วก็ช่วยดันตรงนี้ไม่งั้นลงตรงนี้มันจะฝืดเยอะ
อ๋อคือ มันจะทำงานหนัก
ทำงานกับเยอะ
ถ้าเราช่วยเอาหัวกดตรงเนี้ย
ครับผม นะฮะ
เกลียวตรงนี้มันจะลดฝืดลดแรงฝืดลดแรงต้านทาน
ครับผมอย่างเงี้ย
ลดแรงเสียดทานนะ อ่าอย่างเงี้ยใช่ใช่คือปรับใบเลื่อยขึ้นลงเนี่ยถ้าเราช่วยกดหัวนิดนึงจะหมุนง่าย
ครับผม
อ่าหลายท่านไปหมุนตอนที่หงายแล้ว
อ่าแล้วเราหงายแล้วเรา
หงายแล้วมันจะเกิดแรงตึงในสปริง
นะฮะ
อ๋อก็คืออย่างนี้จะ
ใช่ฮะทีนี้
อย่างนี้จะดีกว่า
ถ้าอย่างนี้เราก็มานั่งปรับเนี้ยมันจะมีแรงตึง
อ่าอย่างเงี้ย แรงตึงถ้าปรับลงก็ชั่ว
นะฮะ นะฮะ ครับผม
ถ้าปรับขึ้นเนี่ยมันใช้แรงอัดเยอะใช่ป่ะเพราะมันมีสปริง
เยอะนะนะนะฮะ
เออเดี๋ยวเกลียวมันจะหวานง่าย
เพราะงั้น เกลียวพวกนี้มันจะกว่านะฮะ
อ่าอ่าก็แนะนำกันไปแต่ผมทำคลิปผมก็แนะนำการใช้งานไปในตัวด้วยนะครับถ้าท่านดูผมว่าน่าจะคุ้มค่านะครับแม้ว่าท่านไม่ได้อุดหนุนเราไม่เป็นไรครับแต่ดูเป็นความรู้หรือว่าประกอบเป็นความรู้ได้
ผ่า
เดี๋ยวเขาจะผ่านะครับตั้ง
ผ่าตัวนี้ก็เราก็วัด
อันนี้แต่ผมว่ารั้วมันสั้นไปเดี๋ยวเราหาอะไรเสริมได้นะครับให้มันยาวขึ้นใช่ไหมช่างจินตรงนี้เสริมรั้วหน่อยก็ได้
เสริมได้ครับผม
เดี๋ยวหาไม้มาเสริมดีกว่า
ครับผม
ครับอันนี้เสริมรั้วนะครับ เสริมรั้วนะครับจะได้รั้วยาวแล้วก็กว้างขึ้นนะทำได้นะครับท่านก็โมเอานิดนึงนะครับ ครับตรงนี้รั้วนะครับถ้า บีบไปแล้วล็อกแล้วไม่ขนานกับตัวร่องนี้ยังไงหรือว่าใบเลื่อยเนี่ยตัวนี้ก็ปรับได้เขาก็มีตัวหนอนจี้นะฮะช่างชินก็ปรับอยู่นะครับ เนี่ยปรับแล้วมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาตามที่เราต้องการเนี่ยครับปรับ นะฮะรั้วก็จะบิดไปบิดมานะครับ ครับทีนี้อุปกรณ์เครื่องที่ให้มาส่วนใหญ่ทุกชิ้นเนี่ยมันจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้อาจจะมีการให้ตัวได้บ้างเนี่ยฮะท่านอาจจะรู้สึกเอ้ยมาให้ตัว ถ้าก็โมได้เลยครับบีบแคมล็อกอ่าไม้ล็อกไม้รองด้านล่างเนี่ยครับบีบแคมช่วยเลยนะฮะมันก็จะ ทำให้ perfect ขึ้นเลยคันนี้อ่าบีบปลายด้วยคันนี้ปึ๊กเลยนะครับปลายคันนี้ก็ซอยได้เลย เมื่อกี้เราใช้เครื่องรีดเดี๋ยวเราก็มาใช้กับเครื่อง ตัว ทู in วัน ได้นะฮะเข้าด้วยกันได้นะครับ อ่านะครับ ครับเสียบปลั๊กไฟของเครื่องเขานะครับปลั๊กกลมหมดจะเข้าด้วยกันเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ ครับเราก็ตั้งใบให้ได้ฉาก แล้วก็ระยะซอยก็คือเอาตัวที่เล็กที่สุดแคบที่สุดนะครับเพื่อที่จะล้างทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องไปใส่หลายทีอ่ะไป ครับอันนี้มันอาจจะเป็นลักษณะตัวตัว standalone จะเบาหน่อยฮะมันจะเคลื่อนถ้าเกิดเจอไม้หนักๆเนี่ยฮะ ถ้าท่านต่อโต๊ะหรือว่ามีตัวประคองช่วยมันก็จะหนักขึ้นแต่ข้อดีตัวนี้คือเขาสามารถยกไปหน้างานได้นะครับมีล้อมีอะไรเงี้ยตัว ทู in วัน ตัวเนี้ย อ่ะเสร็จแล้วพอเราผ่าไม้ซอยตัวนี้ประสิทธิภาพการดูดฝุ่นไม่ไม่ ไม่ถึงกับดีมากนะครับได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีฝุ่นที่กระเด็นขึ้นมาข้างบนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่กลับไปใส่ได้แล้วนะครับ เอาละครับอันนี้ก็ได้เรียบ แล้วก็กว้างเท่ากันและหนาเท่ากันและอ่ะ เดี๋ยวไปทำงานต่อกันนะครับขั้นตอนต่อไป ครับผมหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับก็ติดตามเราได้นะครับสำหรับคลิปต่อไปขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราก็เอาไม้ที่มีอยู่เนี่ยครับเราก็มาต่อโดยใช้ finger joint ดอก finger joint เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเทคนิคการต่อไม้ด้วยดอก finger joint เลยนะครับ